สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เงินหายออกจากบัญชีจนเหลือบาท นะ แต่จริงๆเหลือสามร้อยบาทกับเจ็ดสตางค์มารู้ตัวของเช้านะคะ เช้าหลังจากเงินหายเช้าหลังจากวันที่เงินหายก็คือเอ่อตังเหลืออยู่สามร้อยเนาะกับเจ็ดสตางค์ก็พอดีว่าต้องช่วยงานแต่งก็เลยต้องโอนให้ก็รู้ตัวตั้งแต่ เอ่อเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนา จากนั้นก็เลยย้อนไปดูว่าเงินเราเหลือศูนย์บาท มีปลายทางเป็นแหล่งไหนบ้างที่รับเงินเราไปก็ตามนี้นะคะ ชื่อเว็บไซต์ที่รับตังเราไป โดยที่เราก็ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมเขามา แบบมาแว้นเครื่องคอมเราแล้วก็สามารถเอาข้อมูล เอ่อ เอาเอาเงินเราไปได้ขนาดนี้นะคะ คือ เอ่อต้นเหตุเนาะ หมายถึงว่าต้นเหตุก็คือ เริ่มจากสมัครอ่านหนังสือพิมพ์ The Times co uk ก็จะมี pop up โฆษณาขึ้นเยอะแยะ แล้วเราก็ไปคลิก puzzle puzzle อะไร นะ แล้วก็ แต่ Netflix เราว่า Netflix ซื่อสัตย์ไม่น่าจะเอาเงินเราไปนะ แต่แฮกเกอร์คราวนี้เหมือนแฮกเกอร์แบบจะแอบสงสารเรานิดนึงนะ เพราะว่าแฮกเกอร์ เขาแบบเหมือนหยอดเอาเงินเราไป ในช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ของวันที่ยี่สิบมิถุนาห้าโมงห้าโมงห้าสิบเอ็ด เริ่มดูดเงินเรา ทำไมไม่ดูดให้เวลานี้ให้มันหมดพึบพลับเลย โดดดูดไปสี่ครั้งแล้วก็หยุดดูด แล้วก็ไปดูดเงินเราอีกรอบหนึ่งก็คือประมาณทุ่มห้าสิบสามแล้วก็ดูดพรึบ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 เลย เราคิดว่าการดูดเงินแบบนี้ ถ้ามียอดอยู่หมื่นคงหายหมื่น มียอดอยู่แสนหายแสน มียอดอยู่ล้านหายล้าน จะบอกว่าแฮกเกอร์เนี่ยเก่งมากเลย แต่ว่าจุดประสงค์ของการทำอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะ เอาเงินคนอื่นไปแล้วมีความสุขเหรอ นะ แต่หรือว่า เป็นเพราะอะไร เนี่ยคือจุดปริศนาในใจของเราอยู่ เว็บปลายทางก็จะเป็นแบบ co uk อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เข้าไปก็เป็นค่าเงินปอนด์เนาะ แล้ว คือจุดสังหรณ์ใจคือตอนเราสมัครเรียน ภาษาใน Preply อ่ะ เรียนแบบกลุ่มนะ สมัครเรียนแบบกลุ่มเนี่ย ปกติเราจะต้องคีย์เลขบัตร เดบิตเราก่อนทุกครั้งถึงจะสมัครเรียนได้ แต่วันเนี้ยประมาณเที่ยงคืนนะ ตื่นมา มากดแล้วก็กดแค่คลิกว่าสมัครจะเรียนแค่นั้นแหละ มันพรึบพรึบพรึบเงินไปแล้ว ทำไมเราไม่ได้กดเลข เอ่อบัตรเดบิตเหมือนครั้งก่อน เออ เนี่ยมันมันก็สงสัยหลายอย่างว่าเพราะอะไร เพราะเราในช่วงนั้นเราก็เอ่ออ่านหนังสือพิมพ์ The New York Times แล้วก็คลิก pop up เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันโฆษณาแบบเร้าใจมากอะราคาอ่านหนังสือพิมพ์แบบ หนึ่งดอลลาร์ ต่อเดือนอะ แล้ว The Times นี่ก็หนึ่งปอนด์ต่อเดือน เราก็สมัครเลยสิ แล้วตอนนี้เราเงินเหลือศูนย์บาทแล้วอะ อ่า เราลองเข้าไปดูเว็บไซต์ปลายทางก็เป็นเว็บแฟชั่นที่เอ่อแปะลิงก์การเสียเงินเพื่อสั่งซื้อของออนไลน์อ่ะพวกเอ่อแปะให้คีย์เลขบัตรเครดิตเดบิตน่ะในตามลิงก์พวกนี้เราก็ ถ้าอยากทดลองดูก็ลองดูนะว่าเงินจะหายแบบเราไหมลองไปสั่งของในเว็บพวกนี้ดู โอเค